สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับสู่ระเบียงไทย รายการที่มุ่งหวังที่จะให้คุณผู้ชมได้มารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆนะคะ รวมทั้งนานาอารยประเทศที่เราสามารถจะก้าวเดินไปแล้วก็ไปนำมาให้คุณผู้ชมได้ชื่นชมได้รู้จักกันในวงกว้างนั่นเองแหละนะคะคุณผู้ชม รายการนี้ก็ในสัปดาห์นี้มีเรื่องราวมากมายนะคะเริ่มติดตามกันมาค่ะด้วยเรื่องราวดีๆมีสาระละค่ะเชิญนะคะ ช่วงของดีเมืองไทยสัปดาห์นี้คุณผู้ชมคะขอเรียนเชิญคุณผู้ชมร่วมเดินทะลุประตูสู่อีสานกันเลยนะคะบนถนนมิตรภาพเพื่อจะเดินทางไปสู่สถานที่แห่งหนึ่งที่มีความแปลกมากทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะเขาสามารถที่จะผสมผสานทั้งความเป็นต่างประเทศและของไทยรวมกันอยู่ในที่ที่เดียวกันเป็นสถานที่พักผ่อนในขณะที่เป็นร้านอาหารด้วยล่ะค่ะ และอย่างที่เดียนเกริ่นไว้นะคะคุณผู้ชมคะว่าเราจะแนะนำ ซี อี โอ หนุ่มคุณอานนท์เศรษฐสิงห์อยู่ตรงนี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะคุณอานนท์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับ
นี่
อืม
เราอยากจะรู้จริงๆเลยว่าทำไมถึงชื่อโมร็อกโก
<laughs> มีคนถามเยอะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วผ่านมาจากภาษาอาหรับนะครับ
นะ
มาจากคำว่ามักริบ ซึ่งแปลว่าทิศตะวันตกนะครับ
นะ ค่ะ
เอ่อซึ่งจุดชมวิวของร้านเราเนี่ยจะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ สวยงามมากนะครับตอนพระอาทิตย์ตก แล้วก็เอ่อมาผสมกับที่เราชอบคำคำว่าโมร็อกโกคือมันเป็นคำหนักครับ
อ๋อ
แล้วก็เท่ ก็เลยเลือกคำนี้มามาใช้ครับ
อืม น่าค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะเอ่อสอดคล้องกับสไตล์ที่เราตกแต่งแล้วก็ต่อยอดด้วยครับ
อืม อืม
<laughs>
ที่ตกแต่งเนี่ยล้วนแต่เป็นข้าวของที่ หรูหราแล้วก็สวยงามจริงๆแหละคนที่มาเนี่ยไม่ใช่จะมาแค่ทานอาหารหรอกใช่ไหมคะ
ครับ
คงจะเข้าไปดูตรงนั้นตรงนั้นทำไว้เพื่ออะไร
เอ่อจริงๆแล้วโดยหลักเนี่ยมาจากความชอบของผมก่อนเพราะว่าผมเป็นนักสะสมของส่วนมากก็จะเก็บมาประมาณสิบกว่าปีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็พอเรามีโอกาสได้มาเปิดร้านเนี่ยเราก็ดีใจมากที่จะได้เอาของของเราที่เราเก็บไว้เนี่ย มาตั้งโชว์แล้วเราก็มีความสุขกับมันอันนี้คือหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็สองก็เพื่อให้ลูกค้าที่ได้มาทานอาหารที่เราเนี่ย
อืม
ก็มีความสุขเฉกเช่นเดียวกับเราอะไรประมาณนี้ครับ
อืมน่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ต้องถามอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นภัตตาคารเนี่ยโมร็อกโก
<laughs> คาเฟ่แอนด์รีสอร์ครับ
คาเฟ่แอนด์รีสอร์ท เราอยากจะรู้จริงๆเขามีคำนิยามของเขาว่าครบเครื่อง
ครับ
แปลว่าอะไร
ก็เอ่อที่ร้านเรานะครับเราจะมีอาหารหลายสไตล์นะครับมีทั้งไทยอีสานอินเดียอาหรับนะครับมีหลากหลายค่อนข้างครบนะครับ
อืม ศาสนิกอื่นอย่างสมมติเป็นไทยพุทธอยากจะรับประทานเนี่ยมันมีอะไรที่เขาอยากสั่งอะไรเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ ส่วนมากถ้าเป็นเอ่อต่างศาสนิกนะครับเข้ามาก็เอ่อต้องการที่จะทานอาหารในสไตล์อาหรับครับที่เป็นมุสลิมเป็นอาหรับเนี่ยก็จะเป็นสไตล์อีสาน
เป็นซะอย่างนั้นนะคะ
เป็นอย่างนั้นครับ <chuckles>
ก็เป็นธรรมดาเพราะบ้านใครอย่างหนึ่งออกมานอกบ้านย่อมเป็นอีกอย่างก็อยากจะทานกันนะคะอย่างตรงนี้
ครับ <chuckles> อะฮะ
มันมีอะไรที่น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะที่ไม่ทราบว่ามันคืออะไรจริงๆแล้วนี่สไตล์
อันนี้คือเคบับครับ
เคบับมาก็เป็น
ครับถ้าเป็นเป็นของอาหรับก็จะเรียกว่าชเวตมานะครับ
เอ่อเขาที่เขาบอก
ครับก็จะมีไส้ต่างๆ <chuckles> ครับครับ
อ่า มีร่มญี่ปุ่นด้วย
<laughs>
<laughs> ตกแต่งให้สวยงามว่างั้นแต่คุณผู้ชมค่ะแล้วก็อะไรอีกนี่คือ
อือฮึ ตัวนี้เป็นเอ่ออาหารสองสัญชาตินะครับมารวมกันก็คือปลาดอลลี่นะครับเอามาทอดกรอบแล้วก็เป็นลุยลาบครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
อะฮะ
อีสานแหละเข้ามาสู่ประตูอีสาน
<chuckles> ครับผสมกัน <chuckles>
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นอ่าครับเป็นสลัดโมร็อกโกครับ
เหมือนอาหรับเหมือนกันเนาะ อ่าเจอของโมร็อกโกแล้วคุณผู้ชม
ครับก็จะมีกลิ่นอายเครื่องเทศแล้วก็จะเป็นเอ่อกลิ่นหอมน้ำมันมะกอกนะครับ
อืม
ก็เป็นทานเคียงง่ายๆครับไม่ไม่เลี่ยน อือฮึ
อาหารทั้งหมดเนี่ย น้องอนนท์เป็นคนทำเองออกแบบเอง
ออกแบบเอง ครับ ดีไซน์เองหมด
ทำไมคุณเก่งคุณคุณรู้เรื่องอาหารได้ยังไงอ่ะ
อืมมาจากความชอบอีกแล้วครับ <chuckles>
เออเหรอคะ
ครับชอบมากครับ
แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ใครสักคนหนึ่งนึกจะชอบทำอาหารแล้วทำได้
อือฮึ <chuckles>
คุณคุณเรียนมาจากไงคะ
<chuckles> จากหลายๆที่หลายๆอย่างเลยครับรอบตัวครับแล้วก็ผมเป็นคนชอบไปเที่ยวแล้วก็ชอบไปทานอาหารที่มันอร่อยแปลกใหม่แล้วเราก็จะจดจำแล้วก็เอามาดีไซน์มาประยุกต์ตลอดเวลาครับศึกษาตลอดครับเรื่องอาหาร <chuckles>
อื ม อืม อืมอืม คนส่วนใหญ่หมายถึงคนต่างประเทศอะไรนิยมเข้ามาไหมคะ
ครับ มีเข้ามาตลอดครับแล้วก็เป็นสัญชาติโมร็อกโกแท้ก็เข้ามาเยอะครับ
เข้ามาอ๋อ เลอเขาก็คงจะงงงวยเหมือนกันใช่ไหม
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ว่าแกเป็นโมร็อกโกตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็คงไม่หมายหรอกนะเจอ
ใช่ครับ <chuckles> แต่เขามาเขาดีใจนะครับเหมือนอย่างกับมาถึงบ้านเขาเลยครับเขาดีใจมากมาถึงก็สั่งชาโมร็อกโกชาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจ
adapt นะ เออ ซึ่งคุณมีด้วย
มีครับ
มีชาวโมร็อกโกด้วยเหรอคะตรงนี้สาวว่าแบ่งเป็นสองส่วนสองส่วนในสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles> ก็มันเป็นสองสไตล์นะครับ
ค่ะ
เอ่อตัวสไตล์โมร็อกโกเนี่ยก็จะเป็นโซนของร้านกาแฟร้านเบเกอรี่นะครับเครื่องดื่มที่อยู่ด้านหน้าส่วนด้านในก็เป็นโซนอาหารเอ่อเพราะผมจะสะสมพวกไม้ของโบราณของไทยๆด้วยนะครับก็เลยต้องแบ่งออกเป็นสองโซนครับ
อืม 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 อืมข้าวของเหล่านี้คุณผู้ชมคะนอกจากชิ้นนี้จะมีอีกมากมายสามารถเดินได้หมดใช่ไหมคะเขามาเขาก็สามารถจะไป
ครับครับ เอ่อ
อิ่มเอิบกับ
ใช่ครับเต็มใจที่จะให้เข้าไปไม่ไม่ต้องสั่งอะไรทานก็ได้ครับขอให้เข้าไปไปชื่นชมมีความสุขกับงานที่เราจัดไว้เงี้ยครับ
นะ น่ารักอ่ะ
<chuckles>
โอ้โหดีมากๆเลยอ้าวขอชิมหน่อย
ครับได้เลยครับ
นะมาเรามาชิมด้วยกัน
ได้ครับ
ทำเองก็ต้องทานเองบ้างเนี่ยอยากทานอันนี้แหละ
<chuckles> ครับ <chuckles>
อันนี้ก็คือที่บอกว่ามีอะไรมั่งนะคะเป็นโมร็อกโกเลยใช่ป่ะ
อันนี้ ใช่ครับจะมีกลิ่นอายเครื่องเทศแล้วก็เอ่อผสมกับน้ำมันมะกอกเนี่ยครับ
อืม อืมจริงๆด้วยคุณผู้ชม
ครับ ส่วนมากเขาเอ่อทางอาหรับก็จะทานเคียงกับข้าวหมกกับอะไรเงี้ยครับก็จะ
อืม อืมอืม
จะช่วยช่วยให้ทานอาหารได้ได้ง่ายขึ้นครับ
อืม หอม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 อืม
<chuckles>
นะครับ ชอบอะไรบ้างชอบอะไรบ้าง
ปลาครับปลาชอบเนี่ยข้าวผัดเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ส้มตำ
อ่า
อันนี้มีอร่อยมากๆครับ
เออกินส้มตำเหรอชอบอาหารไทยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
เหรอคะแล้วอาหารไทยมันแตกต่างจากอาหารของประเทศคุณเยอะน่ะ
ใช่
แล้วทานได้เหรอกินเผ็ดไหม
ใช่ครับ กินเป็ดด้วยครับมีสบายสบายนั่งต้นไม้น้ำ
อืม เออเออ
แล้วก็กินข้าวอันนี้ทุกด้วยอร่อยด้วยครับ
อืม ก่อนจะจากไปน้องนนท์บอกพลาดจะไม่ได้ใช่ปะ
ครับ ใช่ครับ
ต้องชิมอะไรอ่ะ
เป็นชาโมร็อกโกนะครับที่ทางร้านเราสั่งเข้ามาจากโมร็อกโกโดยตรงครับ
เยี่ย ดังนั้นเหรอคะ
ครับ
อืมแล้วมันมีใบอะไรด้วยเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นใบมิ้นท์นะครับ
มิ้นท์อ๋อรับด้วยกันกับน้ำชาใช่ไหมคะ
ครับซึ่ง ใช่ครับ
โอเคเอาอยากชิมละ
โอเคครับน้องมา อ่าเดี๋ยวน้องเทชิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อืม
เอ่อต้องทานคู่กับใบมิ้นท์สดมันจะมีจะมีกลิ่นที่หอมขึ้นมาครับอันนี้เป็นืสไตล์ของเขาครับ
อ มแล้วถ้าบ้านเรามีแต่ชาแล้วไม่มีมิ้นท์ว่าไงเนี่ย
<laughs> ก็เป็นใบสะระแหน่ก็ได้ครับใช่ครับใกล้เคียงครับ
สะระแหน่ก็ได้ใช่ไหมคะ อืมมาชายกันมาลองกันมาลองกันลอง
เดี๋ยวลองทานครับ จะร้อนนะครับ
ค่ะ อืม หอม
<laughs>
เอาละค่ะแถวนี้เราอยากจะรู้ว่า มันมายังไงเนี่ยเทียบพลีก่อน
ครับเอ่อที่นี่ก็จะมาง่ายนะครับเพราะว่าร้านเราตั้งอยู่ติดกับถนนมิตรภาพนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อการมาก็คือสังเกตจุดแรกก็คือโลตัสปากช่องนะครับพอเราผ่านโลตัสปากช่องมาประมาณสามสิบโลนะครับจะเจอหมวดการทางปากช่องนะครับที่อยู่เกาะกลางถนนนะครับแล้วก็ชิดซ้ายเลยครับหนึ่งกิโลเมตรถึงร้านครับ
อืม ไม่ไกลคุณพ่อ slow slow
จะอยู่ริมเขื่อนริมเขื่อนลำตะคองครับติดเขื่อน
อ่า slow slow มาแล้วกันก็จะเห็นเป็นโดมสีออกฟ้านะฟ้าอมเขียวอะไรทำนองนั้นโยมก็จอดได้เลยที่นี่นะคะ
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีคำถามอะไร
โมร็อกโกคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ไหน
เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วคุณผู้ชมคะถ้าอยากจะมาร้องลิ้มชิมรสโดยที่ให้น้องอนนท์บริการให้เนี่ยน้องอนนท์จะทำไมอ่ะถ้าเขาตอบถูกเขาจะได้อะไรล่ะ
ครับ <laughs> ครับ ก็นี่เลยครับ
ไม่หรอกจี้ดีเลยเหรอ
เป็นวี
อะไรเท่มาก
ไอ พี card นะครับของทางร้านนะครับ
ค่ะ เออ
ก็จะเป็นบัตรส่วนลดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับที่มาทานอาหารทุกครั้งนะครับ
อืม โอเค
แล้วก็จะมีสิทธิ์อยู่ด้านหลังนะครับก็คือมีสิทธิ์ทานม็อกเทลฟรีนะครับเป็นน้ำม็อกเทลเป็นน้ำต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
ได้รับฟรีด้วยครับ
อ่า
ตามเงื่อนไขบัตรนะครับ
อะไรค่ะเงื่อนไขแล้วที่สำคัญมันเก๋คุณผู้ชมคะมันเก๋
นี่นะครับ <laughs>
ดูคลาสสิกมากเชียวนะคะคุณผู้ชมเมื่อทราบแล้วคุณผู้ชมก็ส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก จำนะคะ ศูนย์แปด
ครับ
หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก แล้วก็มาตามนี้นะคะแล้วพบกันคุณผู้ชมเอาละเราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะคะไปพร้อมๆกันเลยนะน้องอันนะ
ครับ ครับ
ค่ะลาไปก่อนแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ